สบายดีขับขี่ปลอดภัยทุกคนครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับทุกคนกับทางร้านของเรานะฮะร้านเราเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับทุกคน คลิปนี้ทางร้านของเรานำเสนอกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 เป็นสีบลูยีนกลางๆออกไปหาเข้มอีกหนึ่งตัวนะครับ สภาพของกางเกงเป็นกางเกงที่ผ่านการใช้งานมาเป็นกางเกงยีนมือ 2 มาดูขนาดตามป้าย W34 L 30 ขนาดวัดจริง L 36 ยาวทั้งตัว 39 ปลายขา 8.5 Made in Poland ราคา 1,250 บาท ตรงไซส์ท่านไหนหรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ 096 151 9525 กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 ตัวนี้จะเป็นงานกระดุม ป้ายแคร์อยู่ครบ ป้ายต่างๆ อยู่ครบนะฮะ จะเป็นสีบลูยีนกลางๆ ออกเป็นหาเข้มนะฮะ ทางร้านของเราเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองนะครับ และก็ขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้น กางเกงตัวนี้เป็นสีบลูยีนกลางๆ ออกไปหาเข้ม ตะเข็บริมโพ้ง งานปลายขาเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะครับทุกคน ย้ำอีกทีนะครับ ขนาดตามป้าย W34 L 30 ขนาดวัดจริง L 36 ยาวทั้งตัว 39 ปลายขา 8.5 นิ้ว Made in Poland ราคา 1,250 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้หรืออีกหลาย ๆ ตัวจากทางร้านของเรามีทุกไซส์มีทุกขนาดสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0961519525 ป้ายแคร์จะบอกรายละเอียดต่างๆ ใบที่ 1 จะบอกที่มา Made in อะไร ใบที่ 2 จะบอกวิธีเก็บดูแลรักษาใบที่ 3 หรือใบที่ 4 จะบอกวันเดือนปีที่ผลิตเลขรหัสสถานที่ผลิตที่จะอยู่หลังกระดุมนั่นเอง หรือเลขล็อตการผลิตใบ PO สั่งซื้อสั่งจ้างในการผลิต และก็ขนาดไซส์ซึ่งจะต้องตรงกับป้ายด้านหลังของกางเกง บางตัวก็อาจจะเป็นป้ายปะเกนบางตัวก็อาจจะเป็นป้ายหนังนั่นเองนะครับทุกคนกางเกงตัวนี้จะเป็นสีบลูยีนกลางๆออกไปหาเข้มสวยแบบเซอร์ๆสวยแบบคลาสสิกใครที่ชอบในแนวนี้ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับทุกคน งานปลายขาจะเป็นงานเย็บแบบด้ายเดี่ยวเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมนะฮะตะเข็บริมโพ้งสีบลูเข้มๆเลยนะฮะทุกคนจะเป็นกางเกงมือสองที่ผ่านการใช้งานมานานแล้วนะครับสภาพตามคลิปในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนเพราะว่าคลิปที่ถ่ายนี้อยู่กับแสงธรรมชาติไม่ได้เปิดไฟนะครับผมสีสวยเสมอตัวในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นลูกค้าท่านไหนสนใจอย่าลืมนะครับติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 096 151 9525 นั่นเอง กระเป๋าหลังนะฮะจะสวยคลาสสิกด้วยลายเย็บที่มาจากโรงงานอุตสาหกรรมหรือโรงงานผู้ผลิตนั่นเองนะฮะทุกคนป้าย Red Tab ป้ายประเก็นต่างๆ อยู่ครบทุกอย่างสภาพสวยสมบูรณ์น่าใช้งานมากๆครับผมทางร้านของเราขายของมาก็ยาวนานทางร้านของเรานะครับต้องขอขอบพระคุณลูกค้าที่อยู่กับเราเป็นประจำและก็อุดหนุนกันมาโดยตลอดเสมอมานะฮะหวังว่าคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านต่อๆไปนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่กับเราเป็นประจำนะฮะทางร้านเรานะครับมอบความพึงพอใจให้กับลูกค้าทุกคนนะครับที่อุดหนุนจากทางร้านของเรานะครับขนาดทางขนส่งหรือทางไปรษณีย์ที่ส่งของให้กับทางร้านของเรานะครับยังชมเอ่ยปากชมมากับทางร้านของเรานะครับว่าไม่เคยมีของตีกลับเลยแม้แต่ชิ้นเดียวแน่นอนจริงๆเลยพี่ <laughs> เราก็บอกขอบคุณเขาไปนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ